กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ความจริงแล้ว has นั้นนะครับมาจาก have เติม s นั่นเอง แต่ภาษาอังกฤษจะไม่ใช้ have เติม s นะครับนะ จึงลดรูปมาให้เหลือเป็น has เช่นประโยคว่า she has beautiful eyes หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม เขาไม่ใช้นะครับนะประโยคนี้ have เติม s เนี่ย ในเมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม นะครับ คือ he she it แล้วก็เป็น present simple นะครับนะ ลดรูปมาเหลือเป็น she has beautiful eyes นะครับ หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม
มาเรียนกันต่อหน้าที่ ยี่สิบ นะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ ของชั้นป .หนึ่ง นะครับ ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคุณครูอภินันท์ขอออกตัวก่อนนะครับนะไม่เคยสอนหนังสือชั้นป .หนึ่ง นะครับ ซึ่งคุณ ผู้ปกครองมาถึงเห็นอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมครูสอนป .หนึ่ง สอนแบบนี้ไวเหลือเกิน อันนี้เป็นสไตล์การสอนของผมนะครับ ให้ลูกๆคนไหนที่ยังไม่เก่งก็ฟังหลายๆรอบนะครับ แล้วก็จะเก่งเอง นะครับ เพราะบางทีเด็กที่ยังไม่เก่งนั้นต้องสอนให้ช้ากว่านี้นะครับนะ ซึ่งผมทำมาขึ้นเพื่อที่จะช่วยเหลือนั่นเองนะครับ นักเรียนเรียนอยู่ตามปกติกับคุณครูที่ท่านสอนอยู่แล้วนะครับป .หนึ่ง นะครับ ท่านเรียนมาท่านรู้นะครับนะวิธีสอนเด็กป .หนึ่ง สอนอย่างไร คุณครูไม่ได้ เรียนวิธีสอนเด็กป .หนึ่ง มานะครับ ก็จะสอนประมาณนี้นะครับนะ Unit ทรี นะครับ แปลว่าหน่วยการเรียนที่สามนะครับ หรือบทที่สาม This นะครับ T H I S อ่านว่า this นะครับ T S นะครับนะถ้าเทียบเป็นภาษาไทยเท่ากับทอทงนะครับ ตัว I เท่ากับสระอีนะครับ ตัว S เท่ากับสอเสือนะครับ เวลาอ่านอ่านว่า this นะครับ แต่คนไทยมักจะอ่านว่า this ก็ไม่เป็นไรครับ This is นะครับ my face นะครับ face แปลว่าใบหน้านะครับ my แปลว่าของฉัน this แปลว่านี้ is แปลว่าคือนะครับ นี้คือใบหน้าของฉัน ลูกๆอย่าตกใจนะครับว่า is ทำไมเขียนตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นชื่อหัวเรื่องนะครับนะชื่อหัวเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเขียนให้น่าสนใจขึ้นมา ก็คือเขียนตัวแรกเป็นตัวใหญ่หมด แต่เวลาเราเขียนเป็นประโยคไม่ได้นะครับ ต้องเขียนเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับนะ อันนี้เป็นเป็นข้อความเป็นการพาดหัวเท่านั้นเองนะครับ This is my face นี่คือใบหน้าของฉัน ก็มีคำศัพท์นะครับ ก็คือถ้าให้เห็นศีรษะ เขาก็เขียนว่า a head ซึ่งแปลว่าศีรษะ เห็นใบหน้านะครับ a face นะครับ ซึ่งแปลว่าใบหน้านี่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ eye นะครับนะเขาไม่ใส่ a นำหน้านะครับ เพราะว่าเป็นพหูพจน์นะครับ เติม s ด้วย eyes นะครับ ดวงตาหรือตาเฉยๆก็ได้ ส่วนนี้จมูกนะครับนะคุณครูขยายมันก็เลยดูแปลกไปนิดหนึ่ง a nose นะครับจมูก อันนี้อ่านว่า a mouth นะครับ mouth ปากนะครับ อันนี้ an ear นะครับ ใบหูข้างเดียวไม่ได้เติม s นะครับนะ ก็ต้องใส่ an นำหน้านะครับ เพราะขึ้นต้นด้วยเสียงสระใบหู ส่วนอันนี้แปลว่าเส้นผมหรือผมเฉยๆก็ได้นะครับ ก็คือ hair hair นะครับ แล้วรูปนี้นะครับคือทั้งภาพเลยไม่ได้เป็น a girl นะครับ ไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ แต่เขาให้คำศัพท์มาว่า a doll นะครับ a doll แปลว่าตุ๊กตานะครับ ดอเด็ก เท่ากับตัว D เท่ากับดอเด็กนะครับ ตัว O เท่ากับ O R นะครับ ตัว L นะครับสองตัวก็คือลอลิงสองตัวลอลิงสองตัวนะครับ ภาษาไทย ถ้าอีกตัวหนึ่งเราไม่อยากออกเสียงเราก็ใส่การันซะ ก็เลยเขียนว่า doll นะครับ แปลว่าตุ๊กตา ส่วนศัพท์นี้นะครับ เห็นภาพก็คือ toe นะครับ แปลว่านิ้วเท้านะครับลูก เฉพาะนิ้วเท้าอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลังเท้านะครับนะ อ่านว่า toe แปลว่านิ้วเท้าห้านิ้ว ดังนั้นเรามาดูภาพนะครับ listen and point ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนคำสั่งให้แปลว่าอะไรครับลูกนักเรียน listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ point แปลว่าชี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนลองมาฟังคลิปเสียงนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่ใบหน้าของของบิลนะครับ
Track twenty-five. Listen and point.
This is Bill's face.
Head. Hair. Face. Eyes. Nose. Ears. Mouth.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนักเรียนลองหัดฟังดูนะครับ ถ้าเกิดฟังแล้วฟังไม่ถนัดก็หยุดคลิปเสียงย้อนหลังฟังใหม่ได้นะครับนะแล้วก็ลองชี้ดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตรงไหน hat ตรงไหน nose ตรงไหน ear ส่วนแว่นตานะครับนะเขาไม่ได้ให้มาในที่นี่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า glasses นะครับ glasses นะแปลว่าแว่นตา แล้วนกนะครับ ชื่อ Pex ก็พูดขึ้นมาว่า this is Bill's face แล้วก็ที่ขีดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ is แล้วนะครับนะ แต่เขาเรียกว่า apostrophe s นะครับ ซึ่งแปลว่าคำแสดงความเป็นเจ้าของ เวลาลูกแปลให้แปลมาจากหลังนะครับ face แปลว่าใบหน้า อ่า แล้ว apostrophe s นะครับ แปลว่าของนะครับ แปลว่าของ ก็เลยแปลว่าใบหน้าของบิลนะครับนะ ใบหน้าของบิลนะครับ นี้คือต้องแปลนี้คือก่อน this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ นี้คือใบหน้าของบิลนะครับลูกๆต้องหัดแปลอย่างนี้นะครับนะ เรียนกับครูนันนั้นครูนันจะสอนให้แปลทุกคำศัพท์นะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์ก่อนอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขยับไปด้านซ้ายอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นในหน้าจอแล้วรู้สึกว่ามันจะทับไปนิดหนึ่งนะครับอ่าขยับไปนิดหนึ่ง This is Bill's face นะครับ นี้คือใบหน้าของบิลในหนังสือเล่มแรกๆนะครับนะครูนันทำรู้สึกว่าภาพครูนันจะนั่งบังอย่างนี้นะครับนันต้องขออภัย โดยเฉพาะในหนังสือ New Say Hello นะครับที่ทำใหม่ๆ บางทีคุณครูไม่ได้สังเกตว่าเออ ใบหน้าของคุณครูนั้นไปบัง เดี๋ยวลองดูนะครับประโยคนี้ขยับมาด้านซ้ายหายบังแล้วหรือยัง This แปลว่านี้นะครับ is แปลว่าคือนะครับ face แปลว่าใบหน้า แล้ว apostrophe s ตรงนี้ตามที่คุณครูบอกนะครับ แปลว่าของ Bill แปลว่าชื่อ Bill นะครับ นี้คือใบหน้าของ Bill นี่คือคำแปลครับ โอเคนะครับ คุณครูขยับมาให้เห็นแล้ว ต่อไปนะครับมา listen and point จงฟังนะครับ and และ point จงชี้นะครับ ดังนั้นฟังคลิปเสียงก่อนเลยครับ
Track twenty-six. Listen and point.
This is my doll, City. These are her eyes, and this is her nose. This is her mouth, and these are her toes.
โอเคนะครับ คลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูมาแปลให้ทุกคำศัพท์กันเลยนะครับ นักเรียน ตัวนี้อ่านว่า this นะครับ เป็นเอกพจน์นะครับ คู่กับ is is แปลว่าคือนะครับ นี้คือ doll นะครับ แปลว่าตุ๊กตา my ของฉัน เมื่อมีคำว่า my นำหน้าคำนามอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ a แล้วนะครับ my doll ไปได้เลย my a doll อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะไม่ต้องใส่ a แล้ว ชื่อว่า city นะครับ city ชื่อตุ๊กตา นี่คือคำแปลนะครับ นี้คือตุ๊กตาของฉัน ชื่อ city นะครับ คุณครูไม่ได้ใส่คำว่าชื่อ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นที่เข้าใจ ส่วนตัวนี้อ่านคล้ายกันเลยนะครับกับตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่า this แต่ตัวนี้อ่านเสียงยาวนิดหนึ่งนะครับ อ่านว่า this this นะครับ this คู่กับ are นะครับ เพราะ this ตัวนี้แปลว่าเหล่านี้ครับ เหล่านี้เป็นพหูพจน์นะครับนะไม่ได้เป็นเอกพจน์ ถ้าเป็นเอกพจน์นี่ นี้เฉยๆนะครับ นี้เฉยๆแปลเป็นเอกพจน์ เหล่านี้ are เป็นนะครับ หรือคือก็ได้นะครับ คือ eyes นะครับ เป็นพหูพจน์ก็คือดวงตาทั้งสองข้าง her ของหล่อนนะครับ her แปลว่าของหล่อนนะครับทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของอยู่หน้าคำนามก็ต้องแปลว่าของหล่อน ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ and และพอมาเป็นเอกพจน์เห็นไหมครับ nose จมูก จมูกเดียว ก็ต้องเป็น this ตัวเดิมอีก this is her nose นี้คือนะครับ this แปลว่า uh, is แปลว่าคือ nose แปลว่าจมูก her ของหล่อน นี่คือคำแปลนะครับ อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ และนี้คือจมูกของหล่อน พอมาประโยคนี้นะครับ this ใช้เอกพจน์อีกนะครับ นี้ is คือนะครับ mouth ปากเดียวนะครับ ก็ปากของหล่อน her ของหล่อน and และนะครับ this เหล่านี้เห็นไหมครับ are คือนะครับ คือ her toes toe ต้องเติม s นะครับ เพราะว่านิ้วเท้าหลายนิ้ว her ของหล่อน แล้วนี่คือคำแปลครับ คุณครูอาจจะแปลให้ไวนิดหนึ่งนะครับ เพราะต้องการให้นักเรียนดูไม่เยินเยอะนะครับ แต่ถ้าต้องการเข้าใจละเอียดก็ต้องหยุดคลิปแล้วก็ย้อนกลับฟังหลายๆรอบนะครับ คุณครูเตรียมเอกสารมาถึงหน้า ยี่สิบ เองนะครับ วันนี้ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมผู้ปกครอง หรือลูกๆนักเรียนเปิดมาเจอนะครับ ก็ฝากบอกต่อๆกันไปเลยนะครับ ในช่อง Krunan Channel นี้ได้นำหนังสือมาสอนให้นะครับ เป็นหนังสือเรียนเลยนะครับนะ มาเปิดเจอเมื่อไหร่ก็หยิบหนังสือเรียนชื่อนั้นๆตามหน้าปกนะครับ แล้วมากางเปิดดูก็จะเหมือนกันเลยกับที่คุณครูนำมาลงไว้ให้ ฝากบอกต่อๆกันไปนะครับ แชร์ไปบอกเพื่อนๆในห้องด้วยนะครับ จะได้เข้ามาดูคุณครู จะได้เป็นตัวช่วยนะครับนะในการเรียนเพื่อไปเรียนหนังสือกับคุณครูประจำวิชาแล้วลูกๆจะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้จบการไลฟ์สดหรือการบันทึกคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ